นับเป็นการตีความบทใหม่ที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆสำหรับหนังเรื่อง Laal Singh Chaddha ผลงานการรีเมคของหนังอเมริกันอย่าง Forrest Gump ในปี 1994 จากผู้กำกับโรเบิร์ต เซเมคิสและนำแสดงโดยทอม แฮงค์ซึ่งตัวหนังก็สามารถทำรายได้ไปมากถึง 678 ล้านเหรียญจากทุนสร้างเพียง 55 ล้านเท่านั้นที่แค่เฉพาะประเทศบ้านเกิดก็เก็บไปกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดแล้วจึงนับเป็นความท้าทายอย่างมากที่บอลิวูดจะหยิบเอาหนังเรื่องนี้มาทำการรีเมคใหม่ Laal Singh Chaddha เป็นชื่อของพระเอกที่นำแสดงโดยอาเมียร์ ข่านหนึ่งในนักแสดงชายที่โด่งดังที่สุดของอินเดียที่ตอนนี้เขาก็อายุ 50 กว่าเข้าไปแล้วแต่ข่านก็สามารถรับบทเป็นลานพระเอกของเรื่องในเกือบทุกช่วงวัยได้อย่างน่าเหลือเชื่อเขาเป็นคนสมองช้าที่มักจะไม่เข้าใจอะไรยากๆและจะทำตามที่คนอื่นบอกเสมอเหมือนกับตัวฟอเรสต์ในเวอร์ชันต้นฉบับแต่จะแตกต่างกันตรงที่ตัวลานมีความเฮฮาพูดมากและแสดงสีหน้าได้เก่งกว่าซึ่งอาจจะเป็นบุคลิกทั่วไปของคนอินเดียอยู่แล้วแต่ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียที่อาจทำให้เรารู้สึกไม่ต่อเนื่องสักหน่อยเพราะเหมือนตัวลานตอนเด็กจะเป็นคนนิ่งๆไม่ได้มีบุคลิกเหมือนกับตอนโตเลยสักนิดต่างจากฟอเรสต์ที่เป็นคนซื่อๆนิ่งๆอยู่แล้วตั้งแต่เด็กจนโต ฉากโชว์ทักษะความสามารถของลานก็ไม่ได้มีเยอะเท่ากับฟอเรสต์แต่จะเป็นการแทนที่ด้วยฉากการวิพากษ์วิจารณ์สังคมสงครามและความขัดแย้งทางศาสนาที่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับเหตุการณ์ต่างๆทางประวัติศาสตร์ของอินเดียที่แม้บางเหตุการณ์เราจะไม่ได้รู้เรื่องแต่ก็นับว่าทำออกมาได้เข้มข้นและจริงจังกว่าของอเมริกามากอีกหนึ่งสิ่งที่ Laal Singh Chaddha ทำได้ดีกว่าต้นฉบับคือเหล่าตัวละครสมทบที่ตัวหนังมีเวลาให้กับพวกเขามากขึ้นและมีการเปลี่ยนบทบาทต่างๆให้เข้ากับบริบททางสังคมอินเดียตั้งแต่บทแม่คนที่สอนให้เรียนรู้และรับมือกับสิ่งต่างๆให้คนสมองช้าอย่างลานได้เข้าใจแต่มีการเพิ่มฉากดราม่าที่แม่ต้องปกป้องลูกในสถานการณ์ที่ความเป็นความตายอยู่ตรงหน้าซึ่งนักแสดงก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ในขณะนั้นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม บาลาหรือบับบาก็เปลี่ยนจากความคลั่งไคล้ในกุ้งมาเป็นชุดชั้นในแทนและเพิ่มฉากแสดงความเป็นห่วงเป็นใยให้เห็นถึงความสนิทสนมกันของบาลาและลานมากกว่าของ Forrest Gump และบับบ้าซะอีก ตัวละครนางเอกอย่างลูปาหรือเจนนี่ใน Forrest Gump ก็ยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราวและเป็นแรงผลักดันให้ตัวพระเอกทำในสิ่งต่างๆได้ตั้งแต่เด็กแต่เรื่องราวของลูปาก็เล่าออกมาได้ดีกว่าต้นฉบับมากมีการให้เหตุผลการกระทำของตัวละครหรือแรงจูงใจต่างๆที่สมเหตุสมผลมากกว่าในต้นฉบับที่เป็นการสะท้อนเหล่าฮิปปี้ในสังคมอเมริกาในยุคนั้น และที่เปลี่ยนไปมากที่สุดก็คือตัวละครหมวดแดนหรือในเวอร์ชันนี้ใช้ชื่อว่ามูฮัมหมัดเขาไม่ได้เป็นทหารที่เกิดมาในตระกูลที่ต้องตายในสงครามอีกแล้วแต่เปลี่ยนมาเล่าในสิ่งที่ลึกกว่านั้นและเป็นการตั้งคำถามถึงสงครามทางศาสนาที่เกิดขึ้นในอินเดียได้อย่างชาญฉลาดมากๆและอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของหนังอินเดียที่ขาดไม่ได้อย่างการเล่าเรื่องด้วยเสียงเพลงก็มีให้เห็นในหนังเรื่องนี้เช่นกันที่แม้จะไม่ได้เต้นกันระดับหนัง musical แต่ก็เป็นการแทนคำในใจของตัวละครต่างๆได้อย่างดีที่บวกกับงานภาพที่สวยมากแล้วจึงเหมือนเราได้ดูมิวสิกวิดีโอเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะในฉากวิ่งที่เป็นการพาเราไปยังสถานที่ต่างๆมากมายทั่วอินเดีย ทั้งที่เราเคยเห็นอยู่แล้ว และที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถือเป็น unseen อินเดีย ที่ในอนาคตหากมีคนคิดจะตามรอยก็ไม่แปลกใจนัก แม้ตัวหนังจะสามารถเล่าเรื่องราวของตัวละครสมทบต่างๆ ได้ดีกว่าในเวอร์ชันต้นฉบับ แต่ตัวละครหลักอย่าง Laal Singh Chaddha ก็ไม่ได้มีเสน่ห์เทียบเท่ากับ Forrest Gump ที่อาจเป็นเพราะการให้เวลาในหนัง หรือบุคลิกบางอย่างที่เราอาจจะไม่คุ้นชิน แต่ Laal Singh Chaddha ก็ถือเป็นหนังรีเมคที่สามารถเล่าเรื่องราวในแนวทางของตัวเองได้ มีความสนุก มีเอกลักษณ์ เปลี่ยนแปลงและต่อยอดในสิ่งต่างๆ ให้เข้ากับบริบททางสังคมได้อย่างดี แม้หนังเรื่องนี้อาจไม่ได้ดีเทียบเท่าต้นฉบับ แต่ก็จะเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงในฐานะหนังอินเดียที่สามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ ไม่ต่างจากที่ Forrest Gump สามารถทำเอาไว้ได้นั่นเอง